ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้เข้าป่ามา เจอต้น รำเจียกนะครับ หรือที่ท่านรู้จักกันในนาม เตยทะเลนะฮะ หรือเตยป่านั่นเอง ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดูหนาวนะครับไม่มีดอกให้ชม ต้นนี้มีลักษณะใหญ่มากเลยนะครับสูง อยู่ที่ประมาณ 10 เมตรนะครับ 10 เมตร มีสูงกว่านั้นอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นล่างกันดีกว่า บางท่านก็เรียก เตยทะเลนะครับ มีหลายชื่อ ก็จะเป็นสมุนไพร ที่ดีนะครับ หาได้ยากมาก แล้วก็ อยู่ในป่าลึกชอบอยู่ตาม น้ำที่มีความชื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตกอยู่กับน้ำตกนะครับ เป็นสมุนไพรรักษา นิ่วครับ นิ่ว ท่านที่ ปัสสาวะไม่ค่อยคล่องนะครับ เป็น พอถ่ายเราถ่ายปัสสาวะออกมาก็จะเจ็บ ก็จะเป็นไปช่วยรักษา วิธีการทานนั่นก็เป็นต้มนะครับ ใช้ต้ม อันนี้รากนะครับ รากจะมีขนาดที่ใหญ่ โดยการใช้ก็เราตาก แห้งนะครับ ใช้ประมาณ10 กรัมหรือ1แว่น1แว่นใหญ่ๆหน่อยนะครับตากให้แห้งก่อน ไปรักษาโรคไตด้วยนะครับ ไตเบาหวาน หรือท่านสุภาพสตรีที่คลอดบุตรใหม่นะครับ จะไปขับของเสียออกจาก ช่องคลอดนะครับ ขับของเสีย ออกจากร่างกาย ขับน้ำเหลืองเสียนะครับ รักษาได้หลายโรคทีเดียว ไตเบาหวานความดัน ได้ทั้งหมดนะครับ เขาจะมีต้นกล้าขึ้น เสียดายนะครับไม่มีวันนี้ไม่มีให้ชมดอกเขาดอกเขาจะหอมมาก อันนี้คือต้นกล้าแบบนี้นะครับ ต้นเล็กๆ ก็นำพามาให้รู้จักกันนะครับ กับเตยป่า หรือต้นรำเจียกนะครับ มีหนามที่แหลมคม ต้นนี้มีสูงมากต้นนี้20 เมตร ลักษณะหนามคมมากนะครับ ให้ชมลำต้นกัน สูงมาก หาได้ยากนะครับ อันนี้ก็ขึ้น ป่าสูงในป่าน้ำตกมาได้ไกลเหมือนกันนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ